สวัสดีค่ะ <laughs> เข้ามาช้านิดนึง พี่เปิดไลฟ์ช้านิดนึงนะคะเผอิญมาจากช่องอื่น ขอโทษด้วยนะคะ ช้าไปหลาย5 นาที เปิดไลฟ์ได้ประมาณ2 นาทีแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาวาดผีกระหังนะ ผีกระหังแล้วก็ผีกระสือ ตอนนี้รู้สึก สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะ เราจะวาดผีกระหังกันนะวันนี้ เฮ้ยเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม สวัสดีค่ะ คนแรกโอ้โหบับกับแก๊งไดโนเสาร์ คนแรกเลยขอวาดกระหังก่อน พี่กระหังก่อนนะคะ พี่กระหังของเรา นะ ผมก็จะฟูๆหน่อย ใส่เขี้ยวนิดหน่อยนะ วาดอะไรครับกระหังค่ะ วันนี้จะวาดผีกระหังนะ ผีกระหัง ผีไทยนะคะ ผีไทย ผีไทย นี่เป็นผ้าขาวม้านะแต่จริงๆใส่โจงกระเบนซะหน่อยได้ไหม ใส่แบบพัดเตียบโจงกระเบนก็ได้ ขอร่างก่อน หายังลบไม่เจอ เดี๋ยวขอร่างก่อนแล้วกัน สวัสดีค่ะขวัญยิ้มหวานเจไฮ พี่ผมวาดผู้ชายหล่อ พี่ผมวาดผู้ชายหล่อเสร็จแล้วครับ โอเค วันนี้ผู้ชายอาจจะผีกระหังอาจจะไม่หล่อนะคะ แต่ว่าอาจจะน่ากลัวอะไรนะนิดนึงเนาะ ตาโตๆหน่อย ตามันแบบ มีเส้นเลือดโผล่นิดนึงเนาะ แล้วก็ มีกล้ามหน่อย ผอมๆซี่โครง แต่ดูขานี่รู้สึกอ้วนนะ <laughs> ขอ ขาผอมๆหน่อยเนอะ แบบ ผอมเกร็งอะไรเงี้ย จะเอากระหังเราหล่อหน่อยใช่ไหม เหมือนนุ่งผ้าเตี่ยวนิดนึง แล้วก็ ถือกระด้งเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์ ของแม่ต๊องอาร์ตนะคะ ที่เราจะมาวาดผีไทยในช่วงเทศกาลฮาโลวีนกัน วันนี้เปิดไลฟ์ช้านิดนึงนะคะ ขอโทษด้วย ตอนนี้ผ่านไป7นาทีหลังจากเปิดไลฟ์นะคะ เดี๋ยวจะทดเวลาให้อีกจนครบ30นาที วันนี้เราจะวาดผีกระหัง ทุกคนเห็นกันไหม เดี๋ยวถ้าผมลงคลิปแล้วบอกให้พี่มาดูนะ ได้ครับ เดี๋ยวจะไป ติดตามปั๊บกับแก๊งไดโนนะคะ พี่อาจจะวาดไม่สวยนะคะ แต่ว่าชอบวาดรูปนะคะ ชอบวาดแล้วก็วาด แล้ววาดเรามีความสุขเนาะ เราอยากจะแบ่งปันความสุขถ้าใครอยากจะรับความสุขก็เข้ามาดูได้นะคะ ใครดูแล้วไม่มีความสุขก็ไม่ต้องดูอะไรประมาณนี้ นะ คันไหนมีความสุขก็เข้ามาดู ดูแล้วไม่สุขก็ไม่ต้องดูนะคะ เราก็ไปดูอย่างอื่น กระด้ง กระหังก็จะต้องมีกระด้งนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอขอบเขตกระด้งนิดนึง กระหังนี่จะต้องมีสากกระเบือด้วยนะคะ เขาเรียกสาก เขาไว้ตำข้าวนะคะ ให้แหลกนะ สมัยก่อน สากกระเบือตำข้าว รูปร่างสากนี่ก็จะ เขาเรียก จะ ไปทั้งสองข้างจะใหญ่กว่าตรงกลางนะคะ ก่อนหน้านี้สมัยก่อนเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่เราไม่มีโรงสีเนอะ เราจะใช้สากตำข้าว อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ จะเป็นพาหนะขี่ของคุณกระหังเขา เราเน้นวาดรูปด้วยความสุข ฮาโลวีน ช่วงฮาโลวีนนะ พี่หิวใจจำวันฮาโลวีนผิด ผมรู้จักครับ โอ้โห สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่อยู่ในไลฟ์นะคะ ทักทายกันได้เด้อ วันนี้เราจะมาวาด challenge ผีกระหังกันนะคะ ผีกระหังนะ ผีกระหัง ผมฟูๆหน่อยโดนลมเป่าเวลาอยู่บนท้องฟ้า วาด หอมแห้งกระลงกองแกงเลยนะกระหัง แม้ไม่สวยแต่ว่าเราวาดด้วยความสุขนะคะ เดี๋ยวขอร่างก่อนนะ ปากกาดำไปไหนแล้วปากกาดำอ๋ออยู่นี่เฮ้ยปากกาดำเจอยัง ไม่มี งั้นขอเป็นน้ำเงินก็ได้นะคะ ขอร่างเป็นน้ำเงิน319ท่านที่อยู่ในไลฟ์358สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ challenge ของเราในเดือนตุลานะคะ วันนี้จะเป็นไลฟ์พิเศษนะ คือปกติจะไลฟ์ทุกวันพฤหัสนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราไลฟ์ถี่นิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีน เดี๋ยววาดผีได้น้อยตัวหางคิ้วใหญ่ๆนิดนึงนะ เติมคิ้วใหญ่ๆ ดวงตาก็โต ตาโต เส้นเลือด ตัวขอบตา ขอบตาเข้มๆนะคะ มีปากมีเขี้ยวนิดนึงนะ เผื่อเอาไว้เจาะหิว จากนั้นเรามาล่างไล่มา ผอมนิดนึงแขน ขาดสารอาหาร <laughs> มีกระด้ง เป็นปีก นี่ก็เป็นจงกระเบนเนาะผูก น่าจะเป็นผ้านะคะ ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า ลายสก๊อต สวัสดีค่ะเฟิร์สวาดกระสือยังคะยังเลยอ่ะจะทันไหมเนี่ยวันเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวาดทั้งกระหังแล้วก็กระสือพร้อมกันแล้วกันนะ เวลาอาจจะเลยไปนิดหน่อย กระสือยังเลย ขอ วันนี้อาจจะไม่ได้ระบายสีถ้าเกิดมีเวลาเดี๋ยวเราจะระบายสีกันนะ เดี๋ยวขอเป็นคลิปถัดไป ระบายสีแล้วกัน สึกจะไม่ทัน เนี่ยค่ะ สากตัวสาก สากตำข้าวนะคะ แล้วก็ใส่กับกระด้งให้เขาหน่อย กระด้ง ขอบกระด้ง แผงคอ กระด้งนี่จะต้อง มันจะเป็นลายตะข่ายนะคะ อุ๊ย เอาอีกแล้ว ไลฟ์พี่มีปัญหาอีกแล้วค่ะ ไลฟ์มีปัญหาอีกแล้ว ไลฟ์พี่ ของมันค้างใช่ค่ะใช่ค่ะไลฟ์ค้างค่ะ ยังค่ะยัง ว้าว PS Hello PS รุสลินพี่วาดผีกระหังเหรอใช่ค่ะเฟิร์สพี่แป้งซีบิงของหนูวาดยังคะยังค่ะยังไม่ทันนะคะขอเป็นวันต่อไปแล้วกันนะวันนี้ เป็น challenge ของผีกระหังและผีกระสือแต่ว่าพี่ขอปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า ค้างเน็ตพี่ค้างอ่ะ ต้องขออภัยนะคะทุกท่านขอปิดไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ค้างขอเปิดไลฟ์ใหม่อีกทีนะคะติดเดี๋ยวขอเข้ามาชมกันแล้วกันนะคะขอโทษด้วย สิทธิกรวาดเก โก โคโอเค ผม ว่าแล้ว โอเคค่ะวาดเกวาดเกยังไม่วาดนะ เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะคะ